กรณีการจัดซื้อรถน้ำของอบต.ทุ่งกวาวจังหวัดแพร่ ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผ่านมาจนถึงปัจจุบันยังไม่มีความคืบหน้า ชาวบ้านร้องสื่อให้ช่วยทวงถามความคืบหน้าอีกครั้ง หลังจากที่ชาวบ้านร้องทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ กรณีเทศบาลทุ่งกวาว จัดซื้อรถดับเพลิง ขนาดบรรจุน้ำ ห้าพัน ลิตร ตามใบเสนอราคา หนึ่งคัน แต่รถที่ได้มากลับมีขนาดบรรจุน้ำได้เพียง สี่พัน ลิตร ไม่ตรงตามสเปคที่ขอจัดซื้อไว้จนสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้มาตรวจสอบ และพบว่าการจัดซื้อไม่ตรงกับหนังสือที่ของบประมาณไว้ แต่การตรวจสอบค่อนข้างล่าช้า ชาวบ้านจึงได้ร้องไปยังสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.จังหวัดแพร่ ให้ช่วยตรวจสอบอีกทางหนึ่ง จนกระทั่งเวลาผ่านไปราว สาม ปี ดูเหมือนว่าเรื่องยังไม่คืบหน้า จนต้องมาร้องทีมงานรายการประเด็นเด่นสุดสัปดาห์อีกครั้ง ล่าสุดชาวบ้านไปพบกับนายสุชาติกรวยกิตานนท์ผู้ช่วยเลขาธิการปปช.ภาค ห้า เพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดี
บุคคลที่ตั้งไต่สวนเนี่ยเราตั้งไต่สวนตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นต้นทางเลยตั้งแต่กระบวนการผู้อนุมัติไปจนถึงชั้นกรรมการตรวจรับเลยทั้งกระบวนการทั้งหมดนะครับ
ประเด็นสำคัญคือมันเป็นเรื่องที่กระทบ ต่อความรู้สึกนะครับการใช้งบประมาณของของหน่วยงานราชการใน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 พื้นที่นะครับ ซึ่งซึ่งทางสำนักงานปปช.จังหวัดแพร่ก็จะเร่งรัดดำเนินการให้เร่งเร็วที่สุดนะครับ